สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดขาวโพธิ์นะครับกิจกรรมวันมาฆบูชาเดี๋ยวเราไปดูบรรยกาศกันครับไป Yeah! <laughs> <laughs>